สบายดี สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดี ดี เอาเอาออกออกดีก่อน ดีก่อนสวัสดีดีก่อน
ดีก่อนน้องเอ้ย
ดีก่อน ดี
เอ้ยแม่สบายดี
อืม สบายดีพี่น้อง
กราบสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี เด้อเพื่อนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋นเนาะมื้อนี้มี เอฟ ซี ขอมาว่าถ้าห้องครัวแล้วหันรีวิวให้เบิ่งแหน่เด้อน้องอั๋นก็มารีวิวเลยเนาะเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็
อย่าตีแม่ที่ล่ะ
แล้วสำเร็จเรียบร้อยเนาะแล้วเบิดทุกอย่างก็คือประมาณจักมื้อแม่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
อย่าตีแม่ลูก แม่
น้องอั๋นก็บ่แน่ใจประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละห้องครัวเฮาก็แล้วเรียบร้อยพ่อพี่น้อง
เหลือแต่ทาสี
ทั้งห้องครัวทั้งปูพื้นเนาะแล้วยังแต่ทาสีเดียวน้องอั๋นสิมาให้แม่น้องอั๋นรีวิวเนาะอันนี้ก็บ่อนนี้หันเป็นเป็นบ่อนซิงค์ล้างจานเนาะที่เฮาเลือกมาไว้เบื้องนี้ก็เพราะว่าเบื้องนี้ใกล้ใกล้ห้องน้ำพ่อพี่น้องเฮาก็เลยเลือกซิงค์ล้างจานมาไว้เบื้องนี้แล้วก็
นี่จ้ะหม้องนี้ก็เป็นเตาเฮา
บ่อนนี้ก็เป็นเตาพ่อพี่น้องเป็นเตาไฟเนาะเฮาเฮ็ดแบบจอเนาะแม่เนาะ
เตา เฮาหนึ่งเตา แม่น เพราะว่าเฮาใส่ถ่านเป็นหลัก
ถ้าเฮาก็สิใส่อยู่เตาแก๊สเตาแก๊สเฮาสิใส่อยู่ฝั่งกลางพ่อพี่น้องนี่ฝั่งกลางฝั่งนี้เลยนี่
ใส่ถ่านเป็นหลัก เตาแก๊สเฮาถือมานำ
เป็นเตาแก๊สเฮาจ่อ
เฮาได้เอามานำเนาะ
จ่ออยู่นี่เนาะแล้วก็ต่อไปก็แม่นประตูพ่อพี่น้องนี่เด้ประตูสองบานเนาะเดี๋ยวให้แม่น้องอั๋นเปิดแม่เปิดเบิ่งฮะวนลงก่อน
งอนลงก่อน
ยืนก่อนย่างก่อนได้วะนี่พี่น้องประตูแต่ข้างในเฮายังสิปูกระเบื้องอีกอยู่เนาะ
แม่นเฮาบ่ทันได้ปูกระเบื้อง
แต่เฮา บ่ทันได้ปูเฮาสิให้เปิดให้เบิ่งเปิดอยู่เบิ่งแม่ตัวนี้ตัวนี้ก็เปิดง่ายคือกันเนาะพี่น้อง
ง่าย
นี่แล้วก็เฮาเลือกอันนี้แบบแบบอันนี้เดียวเนาะโชว์เดียว
อ่างเดียว
อ่างเดียวพี่น้องนี่ก็สิประมาณนี้เนาะพวกพี่น้องว่างามอยู่บ่
อ่างเดีย้ว
นี่เด เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเบื้องย่างไปเบื้องนะถ่ายอีกมุมหนึ่งเนาะนี่พี่น้องเบื้องนี้แจ้งเออแม่รีวิวเบื้องนี้ก็ดีแต่เบื้องนี้แจ้งแจ้งนี่
แบบนี้แหละ
พื้นเฮาก็ใส่เป็นแบบลายลายไม้เนาะกระเบื้องลายไม้แต่ข้างเทิงนี่เป็นกระเบื้องแกรนิโต เป็นแบบเงาเนาะพี่น้อง มันสินี่ มันสิเงาโลดเนาะ มันสิเงา มันสิเงาตลอด แบบว่าเป็นกระเบื้องที่เราเคลือบเงามาแล้วหั้นนะ เป็นแกรนิโต มันจั่งเช็ดง่าย มันมื่น บ่แม่นลายหยาบ แต่ว่าที่น้องอั๋นยืนนี่ที่ปูพื้นนี่เป็นลายหยาบเนาะ แล้วก็มีห้องอีกพ่อพี่น้องไป เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งในห้องแม่ปะ ไปเบิ่งอยู่เบื้องห้อง เรือนก็สิแบบรกๆแหน่พี่น้อง เพราะว่าเราเฮ็ดห้องครัวเราบ่ทันเก็บเนาะ สีบ่ทันทาพี่น้อง นี่เป็นห้องน้องอั๋นเนาะ กับปูพื้นคือกัน
สีประทันตา
นี่พอได้ให้น้องอ้นมา มาอยู่นี่เนาะบัดนี้
ยามแม่ไปขายของ
ปูกระเบื้องยามแม่ไปขายของเราก็สิได้มาอยู่นี่ เพราะว่าแม่น้องอั๋นไปขายของก็ไปแต่ตีสองตีสามเอ้ยตีสามตีสี่พี่น้อง
ตีสาม ตีสาม
ไปแต่ตีสามตีสี่
เอาน้องโอนมานอนนำน้องอัน
เพื่อเวลาแบบว่าน้องอ้นตื่นหั้นนะก็สิออกจากห้องบ่ได้หั้นนะ เวลาน้องอั๋นนอนหลับย้านน้องอ้นไปขึ้นบันไดย้านตก เพราะว่าบ้านเรามีบันไดเนาะ โอ้ยอุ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 ้ยน้องอ้น ฮะ อิหยัง
ดี
อยากมาหาอ้ายบ่
ดีก่อนดีก่อ้นดีก่อน
โอ ย ดีก่อนดีก่อน
ดีก่อนดี
ดีก่อน เอ้า น้องอ้นอยากมาหาเอาไหมอุ้มเอา ไป เดี๋ยวน้องอั๋นสิทาสีเลยพี่น้อง แต่ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าให้ทาสีในห้องครัวอิหยังเนาะก็สิเพราะว่าเราถ้าห้องครัวเราแล้วเราก็สิได้มาทาสีเลยไป ไปห้องครัวไปทาสีกันพี่น้อง วื้อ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 น้องอ้น น้องอ้น เดี๋ยวเราสิเลือกทาสีกัน
มา
กันฝั่งนั้นเนาะฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวสิตั้งกล้อง
ใช้น้องโอนสิทาสีน้องโอนสิ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยว เอ้ย ตอนนี้น้องอั๋นสิมาติดสกอตเนาะ ติดสกอตเพื่อเราสิทาสี เดี๋ยวเราสิทาสีกันเลยเนาะ เพราะว่าเราเราซื้อสีมาเตรียมไว้ สีเราซื้อมาถังหนึ่งเนาะพี่น้อง หั้นเด้ แม่ให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ สีถังละสองแสนกว่าเนาะ สองแสนกว่าก็ตกประมาณห้าร้อยบาทเนาะ ถังละห้าร้อยบาท เราเอาสีแบบมีหลายราคาเพิ่นพี่น้อง แต่เราเอาราคามันบ่ได้แพงปานใดเนาะ เพราะมันเป็นสีขาวหั้นนะ คิดว่าน้องอั๋นคิดว่าสีขาวแบบใดก็น่าจะคือกันเนาะ อาจจะบ่ต่างกันดอก เดี๋ยวสิมาติดแต่เบื้องนี้เนาะ ติดสกอตก่อนสิทาเพิ่นพี่น้อง มันจะบ่เปื้อนกระเบื้องเราเนาะ บ่เปื้อนกะโหลเรา ตอนนี้เราก็ ติดสกอตแต่ก็หา หาแก๊สเนาะพี่น้องแก๊สกระเบื้องของเราแล้วก็แก๊สนี่มาใส่ใส่ให้มันสุดเรียบร้อยเนาะเฮาสิประมาณสิทาบอนนี้ก่อนเนาะ ทาบอนนี้แล้วจังสิย้ายไปที่ละบอนเนาะ เดี๋ยวสิมาแกะถังสี มีสีขาวสีเดียวพี่น้องก็อาจสิลงสีสองรอบเนาะถ้าอยากให้มันงาม น้องอันก็ถ้าอยากให้มันงามก็สิลงสีสองรอบอะนะ
ถึกตาเด้อ
ลงสีอันนั้นก่อน ลงสีขาวไปก่อนแล้วก็รอมันแห้งก็ลงสีขาวไปซ้ำอีกเนาะ เพราะว่ามีสีเดียว เราสิทาสีเดียว
ว่ามันถึกตาเด้อ
ตอนนี้เราก็เปิดเปิดได้แล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี้งงอยู่ว่าเขาเปิดจะได เนี่ยเขาต้องเอามีดมาปาดมันดึงให้มันดึงยากหลาย เรียบร้อย เปิด ป้าเต็มถัง เดี๋ยวเราจะเอาใส่กระชากเนาะ โอ้มันมันเป็นสีผสมน้ำเลย นี่เราได้กระโอมาตัก
ทาเลยบ่นี่สี
บอผสมน้ำ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำมาผสมกัน ตอนนี้น้องอันไปเอาน้ำมาเนาะ น้องอันไปเอาน้ำมาเพื่อสิมาผสม เป็นสีผสมเป็นสีน้ำ คน เนาะ
อันต้องคนใส่ถังสีตัวนั้นจั่งมาเทใส่นี่ก็ได้
ปิดไว้ โอ้แม่นเราจะคนง่าย คนแล้วก็สิ ฮะโอ้มันสิย่อยเนาะ ว่างอยู่เทิงก่อน
วางอยู่เทิงโลดแหล้ว
มันจึงสบาย อันนี้โพดปะจ๊ะ เอาเลยทันได้ปาดจำเบิดเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งก่อน อาจจะได้ลงลายหลอก สองหลอก จะงามแต่หลอบเดียวมันสีบ่งาม ບ່ອນທີ່ມັນເປັນຊ່ອງລົມບໍ່ທາເນາະ
อืม
ทาเบิ่ง ก็ย้อนเฮาสิเฮ็ดแนวนี้บ่กว้างพอดีเปื้อนเบิดเด้ ผสมน้ำหลายโพดบ่ พอดีเลยแหละ ตอนนี้เรามาผสมสีรอบที่สองเนาะพี่น้อง หลังจากที่ทาไปรอบหนึ่ง ก็สิได้ขาวแบบ ขาวแบบบ่ทันงามเนาะ บัดรอบนี้น้องอั๋นสิผสมน้อยเนาะ สิผสมน้อยกว่าเก่า เบื้องนั้นทันได้ทา เดี๋ยวสิ ทาให้มันได้รวดเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวไปทาต่อกันเลยพ่อพี่น้อง ในการตอนนี้เนาะพี่น้องน้องอั๋นทาสีกับแม่เนาะ ทาจนเมื่อยแล้วแม่เนาะ ทาประมาณสองรอบพ่อพี่น้อง
แม่
แต่ว่าสองรอบนั้นเฮาทาทาไวเกินเนาะ แล้วก็สีมันก็บ่ทันขาวที่เฮาพอใจเนาะ เพราะว่าสีมันอยากยังอยากด่างอยู่ยังบ่ขาวเต็มที่นี่ สีก็บ่ทันแห้งซ้ำพ่อพี่น้องติดมือ เมื่อกี้นี้ แต่ก็เฮาสิรอให้มันแห้งเนาะ เฮายังสิทาอีกเพราะว่า เพราะว่าเป็นหยังก็สิทาอีกหั้นนะ เฮาบ่ทันเก็บงานอิหยังเลยเนาะ เฮามีแต่ทาดวดดวดดวดบ่ได้เก็บขอบเก็บหยัง เฮาทามั่วซั่วไปพอได้ว่า ให้มันเต็มผาหั้นนะ แล้วเฮาก็ สิมาเก็บงานทีหลังเนาะ ตอนนี้ทาได้ประมาณส่ำนี้เดี๋ยวพี่น้องนี่แม่ปิดเบิ่ง เฮาบ่ทันทาเบิด เฮาทาเบื้องนี้ก่อนนี่เบื้องห้องน้ำ จำเบื้องห้องน้ำแล้วก็ทาไปฮอดนี่ เพราะว่าเฮาบ่ทันมีแนวปูเนาะ เฮาก็ทาไปเป็นเป็นตอนเอานี่แล้วก็ย่างไฟเบื้องเฮือน เฮาสิทาเบิดที่ไฟเฮานี่เนาะ เฮาก็หาแนวรองพ่อพี่น้อง ย้านมันเปื้อน ไปเดี๋ยวไปทาต่อเนาะพี่น้อง ไปทาอีกเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าน้องอั๋นสิทาได้ฮอดไสเนาะ ไป อันนี้น้องอ้นสิไปไสนี่
เอาหมูมา
สิไปไส สินอนแล้วบ่
มาจะนอนแต่เอาหมูหมูหมูลงหมูลงลูกหมูลงหมูลงเฮ้ยที่นอนกับบ่ได้ซะ
น้องอ้น โอ้ย นอนเองหมู่เอง
หมูหมูหมูเอง
นอนแล้วบ่
นอนเลย
น้องอ้นนอนแล้วเนาะ เมื่อยแรงไปทาสี วนทาสีอยู่ วนน้องอั๋นกับแม่ทาสีอยู่เมื่อย เมื่อยวนนะ
พอมาแต่ซื้อลูกชิ้นพ่อก็นอนน่ะพ่อเมื่อยแฮง
แม่นเนาะ ก็สิบ่เห็นพ่อก็พ่อนอนพ่อพี่น้อง เพราะว่าพ่อเมื่อย มาแต่ซื้อลูกชิ้นอยู่เซก็ขี่ซาเล้งไปอีกพ่อพี่น้อง เพราะว่าสิขี่รถ ขี่รถ รถมอไซค์ก็ได้ลูกชิ้นบ่หลาย ขี่รถใหญ่ก็บ่ทันขับเป็น เพราะว่าเขตในเมืองน่ะมันรถหลาย มันก็สิอาจสิขับยากเนาะ เลยขับบ่เป็น พ่อพี่น้อง ตอนนี้เราก็ทาสี บ่อนนั้นทาเลยพ่อพี่น้อง บ่อนที่มันเป็นช่องลมทาเลยเนาะ
เอาเลย
ตอนนี้เราทาสีเกือบสิว่าแล้วเด้อเนาะเบื้องนี้ แต่ว่ายังอีกประมาณอีกรอบหนึ่งพู้นแหละน้องอั๋นว่า มื้ออื่นสิทาอีกเนาะ เพราะว่าพอแล้วมันค่ำแล้วพ่อพี่น้อง กินข้าวก่อน กินข้าวแลง อันนี้ก็เบื้องนี้เนาะ แม่น้องอั๋นสิตำ ตำหมักตำหมักแตงพ่อพี่น้อง
ตำแตง
ตำหมักแตงกินกับอันนี้เนาะ ปิ้งปลา
อันนี้ก็คือหมากสะลอย
อันนี้หมากสะลอยพ่อพี่น้อง บ่แม่นหมากข้าวโพดเด้อเนาะ หมากจะคล้ายๆหมากข้าวโพดแต่ว่าบ่แม่น
แม่น
เป็นหมากสะลอย
หมากสะลอยงามงาม
พ่อน้องอั๋นซื้อมาแต่เซเนาะ
พอไปปากเซ
ซื้อมาแต่ปากเซพ่อน้องอั๋นไปปากเซ ใส่ไม้หักมาเบิ่งสิสิ
อันนี้อ่อนๆ สะลอยนี่แซ่บได้
แซ่บกว่าข้าวโพดบ่
แซ่บกว่าข้าวโพดมันก็คือข้าวโพดขาวแหละ
อืม แซ่บเนาะพ่อพี่น้อง เป็นเหนียวเหนียวหนึบๆ
มันเป็นเหนียวเหนียว
แต่มันจะบ่หวานเท่าข้าวโพดเนาะ เดี๋ยวจะมากินข้าวกับตำบักแตง เบื้องนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องนี่ เบื้องนี้ได้น้อยหนึ่งเดี๋ยวน้องอั๋นก็สิไปกินข้าวแล้วเนาะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ ก็ขอบคุณขอบใจพ่อพี่น้องทุกๆคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมน้องอั๋น ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพ่อพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพ่อพี่น้องเพื่อสิให้น้องอั๋นเนาะได้มีรายได้ และก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ